อ่ะ ก่อนอื่นเลยก็ต้องขอกล่าวคำว่าสวัสดีนะครับ ทุกคน วันนี้เราจะมาดูช่วงล่างของรถยนต์กันนะครับว่า มีปัญหาอะไรบ้างวันนี้นะครับก็มีหลายคันที่เข้ามานะครับ แต่ผมจะยกเป็น คันนี้เป็นเคสอีกหนึ่งเคสนะครับ ก็คันนี้เป็น วีโก้นะครับวีโก้ปีไหนผมไม่ทราบรุ่นหรอกไม่ทราบปี แต่ว่าช่วงล่างของเขาเนี่ยมีอาการแบบล้อส่ายนะครับ สั่นแล้วก็ผ้าเบรกดังนะครับผ้าเบรกมันดังเสียดซาดเสียดซาด คือตัวนี้ใช้มานาน แล้วนะครับ น่าจะไม่งั้นคงไม่แตกนะครับ อีกอย่างก็คือ ผ้าเบรกมันกินจานนะครับ จริง ๆ ผมรู้ว่าผ้าเบรกกินจาน ลูกค้าบอกว่าผ้าเบรกหมด จริง ๆ ไม่หมดนะไม่หมดนี่อยู่ประมาณนี้นะครับ ให้ดู ผ้าเบรกไม่ได้หมดนะครับ ยังมีครับยังมี แต่ที่มันสีล้อเพราะว่าตัวนี้ครับ ที่มันสีจานเบรกเพราะตัวนี้ เห็นไหม เนี่ย มันมีรอยสีจานตรงนี้เห็นไหม นี่ตรงนี้แหละ นี่รอยจานมันเป็นรอยอย่างนี้เลยครับ อันนี้ถ้าเกิดว่าวิ่งด้วยความเร็วเขาแนะนำให้เอาไปเจียไม่งั้นก็เปลี่ยนใหม่นะครับ แต่อันนี้มันเป็นรถแบบในหมู่บ้านเขาแบบ เกษตรนะครับ ผมแบบว่าวิ่งขนมันขนไม้แล้วก็ใช้สอยทั่วไปก็ มันนิดหน่อยนิดนิดหน่อยไม่เป็นไรครับ ก็ประหยัดเงินให้เขาได้อีกเยอะครับ ลูกปืนคันนี้แตกครับ แตกทั้งตัวนอกและตัวในนะครับ ผมก็ได้ทำการ ไม่ได้ถือว่าอัดนะฮะ ต้องได้ตัดออก คือตัดแกนลูกตัดลูกปืนออกนะครับ นี่ครับ ยังร้อนๆอยู่นะฮะ ตัดลูกปืนออก อุ่นละนี่ ลูกปืนมันมีสองตับนะครับวีโก้ตัวนี้มีสองตับ ผมไม่แน่ใจว่ามันมาเป็นชิ้นเดียวกันหรือเปล่า สองตัวนี้ หรือว่ามันตีใส่ คนละฝั่งกัน ผมก็ยังไม่เคยถอดตัววีโก้เลยนะครับ ตัววีโก้นี่ผมยังไม่เคยถอดนะครับ เพราะว่า มันยังเป็นรุ่นใหม่อยู่ มันจะไม่ค่อยพังกันนะครับ แต่ส่วนใหญ่อู่อื่นน่าจะเคยถอดแล้วแหละ แล้วก็มีแหวนรองที่ติดนี้นี่อยู่ ผมก็ลืมสั่งเขา ผมก็เพิ่งมารู้นะเนี่ยว่ามันมีแหวนรองตรงนี้ด้วยนะครับ ผมไม่ได้เอะใจ ส่วนชุดดุมนี้ผมเอาไปให้โรงกลึงเขาอัดเข้าให้นะครับ เพื่อจะไม่ให้มีปัญหาทีหลัง ผมคิดว่า ดุม เสียหายหรือเปล่า ผมไม่รู้เพราะผมถอดออกมาเนี่ยเหมือนมันจะเสียอยู่ ผมก็เลยไม่กล้าตัดออกให้โรงกลึงเขาเป็นคนเช็คแล้วกันว่ามันใช้ได้ไหมนะครับ คือเราตัดปัญหาตรงนี้ออกไปนะครับ เพราะว่าผมยังไม่เคยถอดเลยลืมกุญแจ ผมยังไม่เคยถอดเลยนะครับ ก็มีผ้าเบรกสองฝั่งนะครับ เดี๋ยวเรามาดูฝั่งนี้ ฝั่งนี้ไม่เป็นไรนะครับ ฝั่งซ้ายของรถนี้ไม่มีปัญหาอะไรนะครับ นี่ ฝั่งนี้ไม่เป็นไรนะครับ โอเคข้างนี้ใช้ได้นะครับ อันนี้ใช้ได้อยู่ ถ้ามันจะหลวมมันจะกึกกัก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 เลยนะครับ อันนี้สังเกตง่ายๆนะครับ ส่วนผ้าเบรกข้างนี้ก็อยู่ไหนล่ะ ไหนอะ อ้าวเก็บไปไหนอยู่นี่นี่ ผ้าเบรกก็ถือว่าต้องเปลี่ยนเหมือนกันนะครับก็ใกล้หมดแล้ว นี่ผ้าเบรกนี่ผ้าเบรกอยู่นี่เห็นไหมนี่ ผ้าเบรกถือว่าผ้าเบรกยังเหลือนะครับไม่มีปัญหาอะไรแต่ข้างนู้นน่ะมันปัญหามันก็คือ ลูกปืนแตกนะครับมันเลยทำให้ ตัวเนี้ยตัวเสื้อของ ผ้าเบรกเนี่ยไปสีกับจานทำให้จานเสียนะครับผม แล้วก็ที่มันแตกนะครับผมสันนิษฐานว่าฝานี้น่าจะหลุด นี่ครับ ฝาเนี่ย น่าจะหลุดออกนะครับ แล้วน้ำมันเลยเข้านะครับ เนี่ยฝานี้นะครับของวีโก้จะมี รุ่นไหนไม่รู้นะแต่รุ่นนี้จะมีฝาปิดนะครับฝาปิดไว้ วีโก้น่าจะทุกรุ่นนะครับผม จะมีฝาปิดตรงนี้ไว้เพื่อกันน้ำนะครับเพื่อกันน้ำ มันก็เลยทำให้ลูกปืนแตกนะครับลูกค้าก็ขับมา ก็มีอาการเริ่มแรกคือผมจะบอกเลยก่อนว่าถ้าอาการลูกปืนแตกนะครับมันจะมีอาการแบบรถส่าย ขับไปเนี่ยเวลามันเจอถนนที่เป็นเขาเรียกอะไรไม่เรียบมากมันจะหอนหอนหน่อย หอนหอนนะครับหอนหอน แล้วก็วิ่งไม่โอเคอะนะครับผมแบบว่าดึงข้างหนึ่งบ้างอะไรบ้างถ้าตกหลุมหรือว่าเจอถนนที่มันเป็นหลังเต่าอย่างเงี้ยมันจะส่ายเยอะเลยครับส่ายเยอะแต่พอดีรถคันนี้เขาก็ไม่ได้วิ่งแรงมากเห็นเขาบอกว่าเขาก็วิ่งขนข้าวอยู่นะครับเขาวิ่งขนข้าวอยู่ มัน ช่วงนี้มันเป็นช่วงที่ผ่านมาเป็นช่วงหน้าฝนนะครับเขาอาจจะไม่ได้เช็คช่วงล่างเช็คอะไรกัน นะครับก็เพราะว่า มันจะเข้าฤดูเกี่ยวข้าวแล้วเวลามันกระชั้นชิดนะครับผม และอีกอย่างก็คือ รถอาการมันน้อยมากนะครับผมบอกไว้ก่อนว่าอาการของ ลูกปืนแตกอ่ะมันเห็นพี่ คนขับบอกว่า ไม่มีอาการมากนะช่างมันแค่ดึงนะครับอาการมันแค่แบบว่าขับแบบดึงบ้างอะไรบ้างนิดหน่อยลูกค้าก็เข้าใจผิดนึกว่าผ้าเบรกหมดเฉยๆ ลูกค้าเขาก็เลยคลายนะครับคลายน้ำมันออก เพื่อจะให้ขับมาอู่ได้นะครับผม แต่พอรื้อออกมาปั๊บเนี่ยมัน กลายเป็นว่า ลูกปืนแตกนะครับก็งานยาวเลยเขาว่าเขาจะไปซื้อกระสอบมาใส่ข้าวกลัวฝนตก นะฮะ อันนี้ก็จานเบรก อันนี้ผมถือว่าผมไม่เปลี่ยนให้นะครับโอ้ถ้าลูกค้าอยากเปลี่ยนผมก็ไม่ได้ห้ามนะครับแต่ช่วยลูกค้าประหยัดนะครับผมก็ มันก็ไม่ดีหรอกครับที่เราจะ ใส่แบบนี้แต่ว่าด้วยความที่เราไม่ได้ไปวิ่งแบบทางไกลนะครับเราก็ไม่ต้องไปเสียตังค์ทำอะไรมันนะครับผมมันก็เป็นคลื่นนิดๆหน่อยๆแต่ถ้าลูกค้าเขาประสงค์ที่จะเปลี่ยนหรือจะกลึงอันนี้ก็ย่อมได้นะครับผมเราก็ไม่ว่ากันอยู่แล้ว นะครับผมก็ และอีกอย่างผม แล้วมีอีกอย่างหนึ่งนะครับ น็อตแต่งนะครับน็อตแต่งถ้าเป็นเกรดดีก็ดีไปถ้าเกิดว่าเป็นเกรดธรรมดาผม แนะนำว่าให้ ยังไงดี ยังไงล่ะ มันมีอาการแบบคล้ายๆเกลียวจะรูดดูข้างในฮะเห็นไหม ดูข้างในเห็นไหม เกลียวมันจะรูดนะครับอันนี้คือน็อตแต่งนะครับน็อตแต่งนะครับ ไม่เกลียวมันจะรูดประมาณ 2-3 ตัวเนี่ยครับที่ผมเห็นนะฮะผมก็ได้บอกลูกค้าเขาไปแล้ว ลูกค้าเขาบอกว่าอ๋อผมใช้มานานแล้วอ๋อเหรอครับโอเคโอเค สาเหตุที่ทำให้ล้อหลุดนะครับ จะมีพวกน็อตพวกนี้แหละครับ นะฮะ ก็ระวังไว้ด้วยถ้าใช้น็อตล้อ ขอเป็นเกรดดีแล้วกัน เนี่ยก็ใช้น็อตตัวเดิมมันนะครับน็อตตัวเดิมของมันมันจะทนนะครับ นะน็อตแท้ๆนะน็อตแท้ๆเลยจะทนมากนะครับ ก็ มีอยู่ประมาณนี้แหละครับและอีกอย่างก็คือ ก็งานก็จะมี 10 ล้อ1คัน นะครับเดี๋ยว10 ล้อนี้ผม ปัญหามันมีแค่ผ้าเบรกเฉยๆไม่เป็นไรนะฮะ ก็เดี๋ยวเราไปดูช่วงล่างคันนู้นบ้างว่ามีอะไรบ้าง โอเคคันนี้ส่วนคันนี้ไม่รู้ได้ทำอะไรหรือเปล่านะครับลูกค้าไม่ได้แจ้ง มาแล้วก็กลับเลยเอาอีกคันหนึ่งกลับนะฮะ ส่วนคันนี้มีอะไรบ้าง อ๋อมีเบรกแตกนะครับเนี่ยอย่างนี้นะครับผมจะบอกคือ ถ้าเป็นรถวิ่งดิน เนาะ ลูกปืนก็ลายนี่นะ บางทีเขาก็ไม่เปลี่ยนนะครับอย่างนี้เห็นไหม อย่างนี้เขาก็ไม่เปลี่ยนหรอกเพราะว่าคือเขาไม่ได้วิ่งทางไกลนะครับไม่วิ่งทางไกลเราก็แค่ได้แค่แจ้งเขา ว่าลูกปืนมันลายแล้วนะอย่างเงี้ยจานเบรกมันลายแล้วนะ ปกติต้องเอาไปกลึงนะครับปกติต้องเอาไปกลึงแต่ทีนี้เขาไม่ได้เปลี่ยนผ้าเบรกนะครับ ก็เลยไม่ได้ เอาไปกลึง ถ้าเปลี่ยนผ้าเบรกผมก็แนะนำให้เขาเอาไปกลึงด้วย นะ ส่วน กระบอกเบรกตรงนี้ก็ แย่ๆดู ก็ถือว่าขัดได้นะครับแต่โอ้โหนี่ก็เป็นรอยเหมือนกันนะเนี่ย เป็นรอยเหมือนกัน หมาเฝ้ารถนะ วัน สวัสดีกล้องหน่อยเร็ว สวัสดีกล้องหน่อย สวัสดีกล้องหน่อย ไม่นอนใต้ท้องรถไม่กลัวล้มไงไม่กลัวรถทับหรอ เย็นนอนสบายไหม เกิดเป็นหมานี่สบายอย่างงี้ <laughs> ไม่ได้อิจฉามันนะไม่ได้อิจฉามัน โอเคผ่านไปนะครับอันนี้ล้อหน้าครับล้อหน้าทำตรงนี้ ทำเป็นบูทหูแหนบทำบูทหูแหนบใหม่ของเก่าก็จะเป็นบูทยางนะครับเป็นบูทลูกยางอย่างนี้เลย นี่มาดูกัน แกนเหล็กแต่ข้างนอกเป็นยางนะครับเป็นปอกรุ่นปอกอยู่ไหนตัวอะไรมันแป๊บนึงนะครับ ขออนุญาตจับมาให้ดูหน่อยมา นี่ครับ นี่เป็นอย่างนี้เลย รุ่นนี้สามารถแปลงเป็นลูกจากลูกยางเป็นบูชปลอกเหล็กได้นะครับ เป็นบูชปลอกเหล็กได้ หนึ่งก็คือถ้าเป็นบูชยางพวกนี้มันก็มีความนิ่ม พอสมควรนะครับ นิ่มจนไม่รู้สึก มันจะไม่มีดัง <laughs> ไม่ใช่ไม่รู้สึก มันก็รู้สึกอยู่ดีเลยฮะ แต่ว่ามันจะไม่ทนตรงที่คือถ้าเราบรรทุกหนักมากๆอะลูกยางตัวเนี้ยมันจะขาดเร็วเนี่ยรูโซโวเลย มันก็จะมาอยู่ในนี้กันเห็นไหม นี่ มันจะมาอยู่ในนี้สวมในนี้แหละเนี่ย นี่ชึบนี่อย่างนี้นะ นี่อย่างนี้เลยนะครับ แต่ถ้าแปลงเนี่ยมันจะใช้เวลาหน่อยนะครับ ใช้เวลาหน่อยเพราะว่า มันต้องมาแต่งรูให้ดีๆนะครับ เพื่อจะอัดบูทเหล็กเข้าไปนะครับ ผมอัดบูทเหล็กเข้าไปถามว่าทนไหม บูทแกนเหล็กปลอกเหล็กที่มันเป็นสำเร็จรูปมาที่ไม่ใช่สวมปอกนะอันนี้เขาเรียกสวมปอก ที่ไม่ใช่สวมปอกนะครับตรงนั้นจะทนนะครับ จะทนใช้บางทีใช้จนลืมนะครับโอ้พูดไทยไม่ค่อยชัดแล้วตอนนี้ <laughs> ใช้จนลืมนะครับ อันนี้ส่วนอะไรที่ต้องไปซื้อนี่ครับ มีซีลล้อ หลัง นอกในนะครับผมแล้วก็ลูกยางกระบอกเบรกแล้วก็พวกบูทนะครับ แล้วก็น็อต นะฮะ ตรงนี้ทำทั้งสองข้างนะครับแต่เป็นข้างขวาก็ทำด้วยนะครับผม ข้างขวาก็ทำ ข้างขวานี้ก็ทำโอ้โหข้างขวานี้ยับเยินนะครับ ดูจากสารรูปสภาพนะครับไม่ใช่สารรูป นี่ฮะมันบางนะครับ มันบางหมดแล้วนะครับผม จะถามว่ามันใส่ได้ไหมมันก็ใส่ได้หนึ่งสาเหตุที่มันบางเพราะว่าหูตัวเนี้ยมันไปสีกันนะฮะหูแหนบตัวเนี้ยมันไปสีกับตัวนี้มันทำให้บางนะครับ รถหกล้อวิ่งดินซะส่วนใหญ่เนี่ยถ้ามันไม่หนักหนาสาหัสจริงๆอ่ะ ก็จะไม่เปลี่ยนกันเพราะว่าหนึ่งมันงบมันสูงนะครับ งบมันสูงอย่างหูตัวนี้ก็ไม่ใช่ราคา เบาๆนะครับไม่ใช่หลักร้อยนะครับพวกนี้หลักพันนะครับ หลักพันฮะ ก็จะเปลี่ยนก็ต้องเปลี่ยนทั้งน็อตก็ต้องเปลี่ยนนะครับปกติอันนี้เขาเย็บมาใช่ไหม พวกนี้เขาจะเย็บเป็นรีเวทมานะครับ ก็ถ้าเปลี่ยนก็ต้องตัดรีเวทออกแล้วก็ร้อยเป็นน็อตเอานะฮะก็ประหยัดได้ก็ประหยัดนะครับผม อันนี้ก็น็อต <laughs> ตอนนี้ก็ประหยัดเกินนี่ <laughs> สัมพอแต่มันไปหมดเลย <laughs> โอ้ยน็อตอะไรเนาะนี่ไม่ใช่น็อตมันนะครับนี่ไม่ใช่น็อตมันนี่หกเหลี่ยมนี่ไหมนี่ น็อตมันจะเป็นแบบนี้ อันนี้ นี่ตรงเตงก็หูเฟิกเห็นไหมนี่ จริงๆต้องเปลี่ยนหูตรงเตงด้วยนะครับนี่หูตรงเตงก็ไม่ค่อยดีนะครับ เตงไม่ค่อยดีส่วนแกนนี้ก็ไปแล้วนะครับต้องเปลี่ยนแกนจริงๆต้องเปลี่ยนนะครับตรงนี้เดี๋ยวผมจะให้ลูกค้าเอาไปซื้อเปลี่ยนใหม่นะครับมันจะกิน บูทเราเร็วขึ้นนะครับมันจะทำให้ คือแบบ2 วันรู้เรื่องครับพวกนี้วันเดียว2 วันรู้เรื่องเลย เสียง่ายครับพวกนี้เสียง่าย อันนี้ก็เป็นลูกค้าเดิมนะครับ จะมาอยู่ประจำปีละครั้งสองครั้งเพราะว่ารถเขาจะไม่ค่อยเสีย แต่เสียหรือเปล่า อันนี้ก็ไม่แน่ใจ <laughs> นะฮะ อันนี้ก็เป็นอีซูนะครับผมไม่แน่ใจว่ากี่แรง100หรือเปล่า135หรือเปล่ามันมีเทอร์โบด้วยนะครับผม น่าจะเป็น175หรือ135เนาะใครรู้บอกด้วยเด้อ ผมก็ไม่แน่ใจ135มีหรือเปล่าวะ 4HG1 ถ้าเป็น175ได้ไหม น่าจะได้เนาะ น่าประมาณ175อันนี้เขายังไม่ได้ทำนะครับ ซีลกระปุกพวงมาลัยยังไม่ได้ทำก็มีแค่นี้ครับ ไม่มีอะไรมาก โอเค เรียบร้อยดีนะครับ ก็เอาเป็นว่าใครที่ชื่นชอบคลิปนี้นะครับ ก็กด Subscribe กดไลค์กดแชร์กันให้ด้วยนะครับผมเพื่อเป็นกำลังใจให้กระผมเล็กๆน้อยๆนะครับผมปิกอัพคันนั้นก็จะไม่มานะฮะใครที่ติดตามผมไปแล้วผมก็ต้องขอขอบคุณมากๆเลยนะครับผมส่วนคลิปที่ บางคลิปไม่มีสาระก็ต้องขอโทษทุกคนด้วยนะครับผมเพราะว่าช่วงนี้มันผมไม่มีเวลาไปถ่ายหรอกครับ คือเอาอาศัยว่าเวลาช่วงว่างๆว่างๆแล้วก็เดินถ่ายถ่ายแล้วก็บอกว่าทำอะไรนู่นนี่นั่นบ้างนั่นบ้างนะครับ จะเอามาบอกแบบว่าซ่อมอย่างนี้ แบบประกอบนั่นประกอบนี่ให้ดูก็คงจะแบบอุตลุดนะครับผมอุตลุด เพราะว่ามันจะมีคนหลายๆคนเดินไปเดินมา เดินเดินเดินมาดูเดินมานี่บ้างอะไรบ้างเพราะว่าอู่ผมมันไม่ใช่อู่ปิดมันเป็นอู่เปิดใครเดินมาก็ได้ใครเดินเข้าก็ได้มาดูก็ได้นะครับผม ก็เกรงใจลูกค้าเขาเวลาเราอัดคลิปลงตอนที่เราทำงานอยู่เงี้ยเราเดี๋ยวลูกค้าเขาจะหาว่าเล่นแต่โทรศัพท์อะไรเนี้ย ก็เคย โดนเขาว่ามาอยู่ไม่ใช่เชิงโดนว่าหรอกแต่สายตาเขามันฟ้อง <laughs> นะฮะโอเคสำหรับคลิปนี้ก็เป็น อีกคลิปหนึ่งแล้วกันเนาะฝากพี่น้องทุกคนด้วยกันนะฮะที่แบบว่าชื่นชอบและใครที่มี เขาเรียกอะไรนะข้อสงสัยนะครับสามารถถามได้เลยนะครับผมแล้วผมจะตอบให้ ในข้อความนะครับผมแล้วก็ใครที่มีปัญหาเรื่องรถที่ว่ายังไม่รู้อาการแล้ว ประมาณราคาไม่ถูกไม่ยังไงถ้าผมพอรู้แต่ผมจะประมาณให้แล้วกันเนาะแต่อาจ จะไม่ตรงยังไงก็ต้องขออภัยด้วยนะครับผมแล้วอย่างที่ว่านะครับก็ต้องขอขอบคุณทุกท่านนะครับที่เป็นกำลังใจให้ผม แม้จะเป็นคนน้อยนิดผมก็ดีใจแล้วครับอย่างน้อยๆผมก็มีเพื่อนๆมีพี่ๆน้องๆที่เป็นกำลังใจให้ผมนะครับผม เอาเป็นว่าคลิปนี้ขอจบไว้แค่นี้ก่อนแล้วกันเนาะคลิปหน้าค่อยว่ากันใหม่นะครับบ๊ายบายจุ๊บๆ